ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ใส่แรงงานน้ำ
แมน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ขับรถขับเรือ
ขับรถขับเรือไปเหนือล่องใต้นะครับอย่าลืมนะครับใช้เครื่องดื่ม
ครับผม ใช่
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบ
อยู่กันมานานพี่น้องรู้จักกันดี
อยู่อยู่มากกับพี่กับน้องบ่มีผู้ที่บ่รู้จักครับ
โอ้หลายหลายสิบปี คุณอยู่มาแต่อุ้งอิงไม่ได้เกิดคุณ
เอ้า คันว่าเอ็มร้อยขวดหนึ่งก็ต้องจ่ายร้อยหนึ่งได้สั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาเขาขายแค่สิบเหมือนเดิม
แม่นบ่ เอ็มร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบบาท
เอ็มร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตคลิปราคาแค่ขวดละสิบบาทเองนะครับและสูตรใหม่สูตรหอมน้ำผึ้ง
นี่ล่ะสูตรนี่ล่ะ
นี่ โอ้ยขอยกินอยู่เสมอข่อยมากสูตรนี่แหละมันหอมเออ
นา นาร่องแม่น
โอ้ยพยศพยศ
มันหอม นะไม่ยัง
อันอันสูตรน้ำผึ้งเอ็มร้อยเนี่ย
ทำไมเหรอ
พญายาวปูข่อยซื้อตั้งตีสี่พุ่น
เป็นยังไง
มือละสี่กวดสี่กวด
เอาห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
อุปาท
เอาแล้วแบ่งข่อยเด้ผู้ละของกวด
โอ้เงี้ยเป็นตะยานเนี่ยเงี้ยเป็นตะเบิ้งนี่นะ
เออ
โอ้ยามาถอมันอันอายุครบแล้วดิ
วายเท่าเราได้เห็นหน่อยๆจัง
เอาคือว่าอายหนูคักแท้
เออ
เออ
เอาเราสามสิบแล้วเนาะ
สามสิบอยู่บ่เดี๋ยวนี้
สามสิบแล้วเนาะ
ตอนนี้อุ๋งอิงก็ดื่มได้แล้วปีนี้
อ่า
ผู้หญิงดื่มได้แล้วเครื่องดื่มอะไรมาก็ดื่ม
เอออุ๋งอิงเป็นสาวแล้ว
โตแล้วค่ะ
ได้เออหนูโต
เออ
เออ
แล้ว โอ้โหหนูเป็นสาวแล้ว
เออพอหลอด
เอาเพลงอะไรว่ามาเดี๋ยวสิเอาเป็นอย่างคือ
พี่บอล
มาจะใส่คนนี้
เดี๋ยว
คือโพโลกันไม่เป็นตะยานแต่วันนี้เนี่ย
ไม่ยัง
พอหลอดเจ้าลองเพลงว่าแล้วเจ้าลุกขึ้นไส้เอวมึงกันนะพอ
โอ้ยอย่ามาถอ
อ่ะลองเพลงสู่พี่น้องฟังนะครับกับกะทิสดแท้ตราอร่อยดีฝากไว้กับพี่กับน้องน้ำนะครับเออ
โอ้ เออ
พี่น้องทำอาหารเป็นอาหารทางภาคกลางหรือสิเป็นยังก็น้ำยากะทิ
แม่น อาหารไทยๆนี่
ครับ
เออเป็นของหวานยังสิ
ยิ่งอร่อยเลย ครับ
จังเซ่ขอบคุณนี่ก็แซ่บแซ่บได้พอ
นี่ยังขอบคุณ
เอาก็ดีเนี่ยเขาพูดกับน้ำยาเขาพูดน้ำยาไทยดี
เออน้ำยากะทิน่ะไหม
น้ำยากะทิ
เออ
กับกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอย่าลืมข้างข้างกล่องข้างกล่องมาที่นี่
เงาะ ให้เงาะลองดีกว่า
ข้างกล่อง
เพื่อนจะเขียนว่ารวยลุ้นสิบล้าน
พ่อ พ่อ
ข้างกล่องนี่นะ
โอ้ย
ให้เงาะลองดีกว่า
พอพระท่านกินเข่าลูกขันมาเงาะร้องเพลงเนี่ยพอสิมันสิกินเข่า
เขา
เอา
พอแซ่
บ่ลงเลย
จังที่ให้อุ๋งอิงลองดีกว่าตั้ง
มันลองแต่ก่อนมูพุ่นน่ะ
ตั้งหายใจก็ยังว่าถือขี้ ไม่ให้ลำใจแค้น
ร้อง ร้องมันสิเป็นหยัง
เออมันก็ลองได้อยู่
ร้องเลย
คนมีกระแส
คนมีกระแส
เออ
เออ
อืม
จากอาจารย์ตันแตงให้พอได้พ่อสองคำไปลองได้ไหม
เออ โอ้ยได้ลองได้หลายเติมแล้วแต่ว่าแต่ว่าอย่าลองเถอะมันบ่เป็นผล
ได้หลายเตียบแล้ว
ใช่
ดี
อยากฟังอยู่เด้
เออ
เออเดี๋ยวจะว่ากัน
มันมันบ่เป็นผลดี
นี่ผู้ตันผู้แตงผู้แตงอาจารย์ตัน
โอ้ยเราแต่งในมวลอีหลีได้อาจารย์แต่เรา
นี่ ฮะ
มากความสามารถอีหลี
ชื่ออะไรจักสองคำมาลูกชื่ออะไรชื่ออะไรอยู่แล้วเออเดี๋ยวเบาตันลอง
เอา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  ชื่อได้แต่ว่ามันจะเป็นผลดีบ่เท่านั้นล่ะ
เอาเอา เอาเอาลองเบิ้ง
เอาเอาจัก
มันจะเป็นตัดสิแตกว่าต้องง่ายๆภาษาบ้านเฮาเลยละเอา
เอาเอาเอา จักสี่คำสี่คำ
ให้มันถือคีย์
เออเอา
เอาเอา
พยศ
เด้อ
ฮะ
พยศ
เออ
ผมลงไปกันเด้อ
เป็นยัง
เอาเอาอันเจ๊อัน พอพอ พอมายืนน้ำลูกน้ำเต่าก่อนลงไปอืม
มันเสียงไหมลูก
มาให้กำลังใจลูกก่อน
มันเสียง
เออบ่เสียงดอก
พยศ เป็นพยานนะ
เออ
เออเอาเอาเอา
เอาลองเบิ้ง เพลงคนมีกระแส
เออ
คนมีกระแสโอ้ยเนาะ
เอาว่ามาเบิ่งดูมันเป็นยังไง
อาจารย์ตันผู้แต่ง
มันเสียวดิ
หลายไทยออกไป
เดี๋ยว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 มันขี้เดียวกันป่ะครับมันเออเอา
เออเอาเอาเสียวดิ
เอามาคือว่าคือเพลงอุ๋งอิ๋งแต่ศาสตร์สองสายตามาแขนแขนขาลาลอยเถอะ
เขาตีคอร์ด
เย่
แม่งบ่ท่านลองปากแข็งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักท่านข้าเขียว
ว่า
เออเอาเอา เอาว่ามา
บอสสวัสดีครับ
เออบอสมาเดียว
มึงกล้าบอ
มาถึงขี้ไหม
มึงลองไปเลย
เอา
ตัวข้างหลัง เรามีกิจกรรมด้านหลัง
เรามีกิจกรรมทางคณะกรรมการของเจ้าภาพด้วย
อ๋อ ครับ
จ้า
ครับผม เอาพี่น้อง
ตอนนี้เวลา
ถ่ายเวลาจะเข้าครับ
สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีตามเวลานาฬิกาไซโก้คอย
ครับผม
บูมันตรงป่ะพ่อ
ตรงบนดงกระซางแล้วไปไซโก้ไปเลยหมุนหมุนเนี่ยผม
กะ ฟังแต่ว่าไซโก้
ถามหนูก่อนนี่พ่อหนูใส่งามๆนี่หนูเบิ่งบ่ออก
ไซโก้คือไซโก้คือกันนะ
อีหลี ใส่ขึ้นเวทีก็ต้องถามหมู่คือเก่า
ไอ้
ไพ่อะ
โอ้
มือท้องไม่ติ เอาเอา
อ่ะ
เอาสักเพลง นั่น
พ่อนนท์ เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงพำเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เด็กน้อยตาดำๆเดินจากท้องไร่ท้องนา
สวดสวดสักบาทหนึ่งครับผม แมน
มาตามความฝันนะครับถือว่า
มาตามความฝัน
อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลสำหรับน้องๆหลายๆคน
หลายๆคน
นะครับที่สี่ เดินสู่เส้นทางของการเป็นศิลปิน
อ่ะบัดที่นี้ขออนุญาต
ไม่อย่างบ่เนี่ย
กุญแจรถจักรยานยนต์ของผู้ใดหล่นหาย
โอ้
ครับนี่ครับ เบิ่งเอาดีๆเด้อ
เออมาเอาเด้อคันว่าเราเจ้าของยังมาเอา
อ่า เดี๋ยวจะฝากไว้กับเจ๊กุ้ง ให้ไปรับที่กองอำนวยการครับเป็นของผู้ใดของบักลาที่ลูก
โอ้
ของเพื่อนเหรอลูกเอา
ฮะ จือได้ใช่ไหมลูกใช่ไหม
จื่อได้ไหม
เออเอาไปดูไปดู
อ่า
และอย่าลืมนะครับบุญงานเอ็มร้อยห้าสิบพี่น้องเนาะนะครับไปร่วมลุ้นเล่นเกมด้วยกันนะครับฟรีมีแต่แจกมีแต่ให้ทั้งใหม่เท่านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเอาช่วงนี้บนเวทีเราขอยุติของเราไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาสู้พิธีการต่อเดี๋ยวดันของเวทีมีการทำเวทีของเรานะครับเออเพราะนั้นนะครับบนเวทีขออนุญาตส่งให้กับ
ครับ
ทางพี่มอสมีเพลงก็เปิดเพลง เออบอมี่กับเป็นอย่างเนาะนะครับอ่ะสำหรับนี่พี่น้องอย่าลืมนะครับมาถึงแล้วอย่าลืมบูธงานของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะครับเราร่วมลุ้นเล่นเกมมีอะไรสิ่งอะไรอย่างมาแจกให้กับพี่กับน้องครับส่งต่อครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เจอกันค่ะ